โอเค ราคาดิ เต็มจอ ไม่มีเต็มจอว่ะ โอเค ก็ต้องเล่นงี้ไปก่อนนะ เกมต่อยมวย มาครับเป็นอาเขต อ้าวโอเคอ๋อเนี่ยเรื่อง เห็นเกมมันน่าสนใจครับก็ เรามาเล่นดีกว่า เป็นนักมวยผู้หญิงนะ ชื่อ อ๋อนี่ลบเอาลงไงวะ เคลียร์ ชื่ออะไรเดี๋ยว พี โห GG แล้วกันง่ายสุดละ JK สเตลล่าสเตลล่าวะ เล่นไงวะ เล่นไงเฮ้ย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 แจ๊บแจ๊บเอาเฮ้ยเอา แจ๊บเอา โดนน็อกเลยยังไงวะเฮ้ย เอาแพ้เลย กู เป็นไง สู้ไง สู้ไงไอ้เชี่ยแจ๊บแจ๊บ เอาโอ้โห ต้องดูปุ่มกันดีกว่า น่วมเลยครับ เอาก่อน ดูคีย์คอนฟิกดิ gamepad ดีเราเล่นเป็น gamepad นี่เป็นคีย์บอร์ดก็ว่า ลืมตั้งครับ เว้ย มาใหม่ เริ่ม ยังไงวะดูดิ กดไหนต่อไหนลบปะ ลบ ลงล็อกบล็อกบล็อก บล็อกต่อย บล็อกตบฮุกอุ้ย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  ชิมึงอุ้ยโอ้โห โอ้โหน็อกเลยไอ้เหี้ยโคตรเก่งไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไม่ได้สวนเลย แย็บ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  โอ้โหเก่งเกินไอ้สัตว์ แม่งโคตรเก่งนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งอุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โหแม่งโดนหมัดฮุก เหี้ยโคตรยาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เชี่ยแม่งปล่อยไม่ได้เลย แจ๊บแจ๊บ โอ้ยโอ้โหแม่ง เชี่ยมันแบบปลาหมันฮุบไม่ได้เลยอะ โอ้โหแม่งโคตรเก่ง แพ้ 2-0 ว่ะ <coughs> โคตรยาก ไอ้เชี่ยแม่งหมัดฮุกโคตรแรงอะ ไอ้เชี่ยกูโดนรัวๆเลยเฮ้ย ไอ้เชี่ยแม่ง สวนไม่ได้เลยอะ เฮ้ยเฮียมึงเกินไปเปล่า เชียฟ้าร้อง เอ้ยเฮียโอ้โหมึงเกินไปละไอสัตว์มึงเกินไปละเกินไปละ โอ้แพ้เหมือนเดิมเฮีย เอ้ยไอ้เฮียมึงก็เกินไปละเฮ้ย ไอ้เชี่ยแม่ง โอ้โห โคตรโหดไอ้เหี้ย มันต่อยเป็นชุดว่ะ เฮ้ยโอ้โหมึงเกินไปละเกินไปละต่อย ให้กูได้สู้บ้างไอ้สัตว์ ต่อยไม่หยุดเลยวะ ไอ้เชี่ยบอทมึงเก่งเกินอ่ะเก่งเกินคนอ่ะ เก่งเกินไอ้เหี้ย เก่งเกินคนได้ไงมันก็เป็นบอทดีกว่าเออ ลบ เฮ้ย ลบลบ บล็อกต่อย บล็อก บล็อกต่อย บล็อกต่อย ต่อย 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 โอ้ยเออเอาวะเอาวะชนะวะ ชนะหนึ่งชนะหนึ่ง เราทูเราทู เว้ย ต่อย มันสวนมาต่อย บอกไอ้เหี้ยต่อย ต่อย ไอ้เหี้ยแม่งฮุกกันรู้เลย เดี๋ยวเกิดไปแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหแพ้กูแพ้กูแพ้ ฟ้าร้องฝนจะตกฮะ เฮ้ย สวน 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 น็อกไปดีเหี้ย โหแม่งเอ้ยเกม parry เว้ย แม่งต้อง parry อย่างเดียวเลย เชี่ย โอ้ rematch วะ มันไม่ไปต่อฮะ โอ้ยโอ้ย มาดิ โอ้ย มาดิ โอ้โหมันเวลาไปเลย มันมีเวลาแค่นี้ครับ10 วิเองวะหรือ20 วิวะเวลาน้อยมาก มันเร็วมากเกมเร็ว มันฮุกมามันฮุกมามันฮุกมาเราสวน มันลด เฉียฮุกแรงมาก อย่าโดนฮุกมัน อย่าโดนฮุกมันอย่าโดนฮุกมัน อย่าโดนฮุกมันเรียบร้อยครับ ชนะเว้ย โอเค ไป เรียบร้อย มีต่อมีด่านต่อปะ เขตไม่มีนะครับ เช็คอะไรเกมโหมดกันนี่โหมดในเรื่อง120 วิแล้วก็ SM นี่คือ Survival Mode สู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะห้ามแพ้ GG เหมือนเดิมครับ อุ้ยเหี้ย ที่กูถ่ายเกมเมื่อฝุ่นก็ตก นี่ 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 โอ้ย โอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเกิน นี่ นี่ โอ้ยโอ้โห โอเคเดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่ Survival Mode คือเลือดเราจะไม่เพิ่มใช่ปะ ลดเหรอลดเหมือนเดิม โอเคโอเค สู้ไปเลยครับสู้ไปเลย เราจะไม่แพ้ เอ้ย เชี่ย โอ้ยไอ้เชี่ย โอ้ยโอ้โหกูไม่ได้สนเลย ไอ้เหี้ยกูจะพูดไม่ได้แพ้ไอ้เหี้ย โอ้เพิ่งชนะรอบเดียวเอง แม่ง เก่งเกิน มันแจ๊บรัวๆเลย บล็อก โอ้ย บอย เกินไอสัตว์เกิน โอ้ชนะว่ะชนะอยู่ เราต้องบล็อกเราต้องหลบให้ได้ วันนี้ต่อยมาแม่งหลบไม่ทันว่ะ เกมมาเร็วอ่ะชิแม่งบล็อกคืนด้วย double hook อ่ะ โอเค เราไม่ต้องเอาน้องอะเราต่อยเอาให้เลือดลดอย่างเดียวเลือดน้อยๆได้อยู่ได้อยู่ ดูดิ ต่อย เอ้ย เชี่ยอุ้ยอุ้ย เกินไอสัตว์ มึงก็ เกินไปป่ะ <laughs> แม่งสวนคนนั้นดอกสุดท้ายพอดี เกือบ แตก ใจเย็นใจเย็น เอ้ยเอ้ย เอส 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 เอสสวนนั่น เอสโอ้โห เอสหลับป่ะ โอเคโอเค มาหญิงแกงเว้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย หมัดหลอกแลบเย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 แยบ อุ้ยโอ้โหก่อแตก ก่อแตกแล้ว เชี่ยโอ้ แพ้ไอ้เหี้ย นิดเดียวเอง โอเค พอแล้วเกมนี้แม่งตึงเกิน 23,000 โอเค Toe to Toe GG 4 นาที global ดิ เน็ตเชียร์ชม11 ชั่วโมง มันโหดไปปะเนี่ย นี่โอ้โหนี่แต่ละคน มึงเล่นกัน3 เดือนที่แล้ว4 เดือนที่แล้ว11 ชั่วโมง11 เดือนที่แล้วโอ้เคียนานมากอะ7 ชั่วโมงที่แล้ว4 เดือน4 เดือนเป็นเดือนแล้วนี่หว่า ดีดีอาทิตย์ที่แล้ว คะแนนกูพันหลักพันเองอะ โอเค